ไปใกล้ๆยางกัน
วันนี้
บอสโยกก็ไปวางยางกันไปยก
จับเนี่ยนะ
เอา
ว่างใส่ย่างก่อนน่ะ
เดี๋ยว
ไป
เอา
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 ของญี่ปุ่น
ต่อพี่น้องครับ
เดี๋ยวน็อตมันน่ะผมก็ไปแถมดิ
กำลังสิใส่ กำลังสิยกใส่
ไม่เนาะผมก็ไปแถมมาดิ
ใส่หูล่ะ ใส่หูห้อย
อ้าวบอกคิตตี้ซื้อมาให้เมื่อกี้เนี่ย
อะไร
น็อตอ่ะ
น็อตอ่ะ น็อตอ่ะ
น็อตกับคิตตี้กันเลย
คุณน่ะญี่ปุ่นนะเนี่ยโอ้ภาษาญี่ปุ่นยิ่งเลย
เนี่ยมันน็อต
ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีนวะ
ใส่หูใจก็เลยนะ
ฮะ
หูใจหูใจ
ได้เลยวะ เอาคือตำแท้แม่นบ่
แม่น
ใส่หูสอง
อ๋อมันคือสีลมอ่ะ
น็อตเกี่ยวมันคือโคโพนเนาะ เกี่ยวมันโคโพด
เอาจางมัน
เตรียมไม่ก็ได้ตัว โอ้เกี่ยวมันโคเกี่ยวมันโคหลายโพด แล้วก็เตรียมไว้เลยนี่ ต้นคล้ายเลยนี่
ช่างนุจัดงานใหญ่พี่น้องครับ
โอ้นี่คือโคตรอะไรเนี่ย
จัดถัง200 ลิตรเอ้ยไม่600 ลิตรนะครับผม
เป็นได้เนี่ย
ตัวซ้ำมึงมีมัน เจ้าบอกจริง แน่นๆเด้อ
ฮะ
แน่นๆ
ไฟเดนอตสิขาด
ยาโอ้ ฮะ
เดี๋ยวเอา
โอ้เอาแนวห้องก่อนนะ
อะไรย่างด้วย อันนั้นไปใส่ใต้บ่
เอาคือ เอากาวมาแท้
ตัวนี้มันตรงกันเนี่ยมันตรงกันเนี่ย
เขาวัดแล้วดิ
อ๋อ
บอกกาวท้าไหม
กัน
อยู่
มันสิหมอมันสิย่น มันเป็นล็อกของมันดิ มา ได้อีกอันนึง
ใต้น่ะ
เดี๋ยววะ
ล็อกอยู่สิ
อยู่แต่อันนึง ฮะ
เห็นไปเห็นแล้วมันก็สั่งมากันหน่อยนะ
โอ้ เพื่อนขี้ดินไว้นั่นน่ะ ของใหม่นะ
ไม่ ก็อยู่ลงล็อกมัน
เดี๋ยวเขาไปไล่เหรอ
บอกกาวว่าท้าป่ะ
เอาไปใส่เดี๋ยวหน่อย อย่างนี้
มันสุดแล้วนี่
เอ็มห้าสิบอะไรเนี่ย
เขาใส่ตัวบนเนาะ
โอ้มันมีโค้งน้อยนึงทางมัน ไป
ใส่สำคัญเพราะเราหูนะ
โอ้
เอา
เอาน้ำมันรัดไปว่า
เดี๋ยวค่อยรัดมัน
เอากาวมาท้าไหม
โอ้แต่มันนี่แห้งเสียไปละ
โอ้กาวไอ้นั่นแหมกาวล็อกแม่แป๊บเดียว
เดี๋ยว อันนี้ใส่ออก
อย่ามันรัดนะ
ใส่อะไรกับ
อันแรกเขา ต้นหายังไม่ว่าตัวเหรอ
เดี๋ยวอันเขาจับเหรออันนี้เขาอยู่ตรงนี้ อ๋อ
นี่เอากระดาษใส่มาพัดไหมเดี๋ยวกระดาษใส่มา
เออนี่กระดาษใส่ก็ดีแล้ว
เทปใส่ไหม
อ๋อกำลังสิยกใส่พี่น้องครับ
เอาครับ
เออเธอก็ฉลาดเหรอยังเนาะ โง่จังเลย
<laughs> เสียอย่างเดียวใส่แขวกันเลย
เอา
เฮ็ดมันประคองลงมา ติดตัวไหนใส่
ตั้งมา โอ้ไปแต่มันไม่ตรง
พอ พอ
เอาย่างห้องหูนะครับ กำลังจะย่างห้องหู เดี๋ยวก็จะได้ยกใส่นะครับ
พัดออกเลย เนี่ยพัดนี่เลย เพราะตัวนี้มันมีล็อกตัวบัดตัวนั้นคือ ลงล็อก โอ้ข้าง ด้านบนมันน้อยกว่าตัวนี้ ว่าใส่ผิดฉากมันเนาะ
มา
ติดเล็กเลย
เออ
มันยุ่นนะ เอาไปมั้ง เอายางวางอยู่นี่แหละ ที่ออกไปเลย
เอ๊ะ บอกว่าหลายคน
เอาข้างยังไม่ใช่นะ
ไม่เดี๋ยวบุ่ม
อะไรมันเป็นสวย นี่แหละผมยังคิดอยู่ผมยกผมคิดทางไหนเนาะวะ
เยี่ยอย่าง
ผมยกลงไปผมสองคนนั่นน่ะ เริ่มหนักกว่าเลย ผมว่าฟ้าได้
เออมันอยู่
ใส่เลยใส่บวกใส่ลง
เอา
ขึ้นบ่ขึ้นเลย
นี่กินก็ปลายมันนะ
ไม่เทียบมือใส่วะ
เอาเตียงมาเลยเนาะ
ตามมัน
เป็นของราคามันดี
เก่าก็ติดไปเลยนะมันติดไหม ไปเลยนะ
ถังเก่าพี่น้องครับ เนี่ย
เลยรอของโบ
ต่างกันหลาย
ขยับมาขยับไปขยับมาหลุดเลย
จัดถัง600 ลิตร
ใส่แมงกะซีเลย
ฮะ
อยู่ละ
เอดิออสพุดลือ
เนาะของแท้เนาะ
โยกเข้าไปใกล้กัน
ช่วยจับไปบัน
มันน่าจะมีหูฮะ
เอาให้จังได๋บ่เนี่ย
เดี๋ยวยกเข้าไปใกล้ๆยางกัน
วันนี้
บอสยกเข้าไปวางยางกันก็ยก
จับเนี่ยนะ
เอา
ว่างใส่ย่างก่อนน่ะ
เดี๋ยว
ไป
เอา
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 ยกขึ้น
เอาด้านครับ
งานติดจ้อยนะยังงานเขา
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาต้อง
เอากูบากออกกูว่ากูบาก
เขาพี่ ผมกี่ขันตายเลย
โอ้
อย่าปล่อยแม่อย่าปล่อย
เดี๋ยวไปเอามันต้องเอาเข่าตั้งพูนผมเฮ็ดที่แรกก่อน วางแผนน่ะเอาเจ้าดึงออกไปออกกัน
โอ้นี่ติดนี่คือ
ฮะบอกมันต้องเบี้ยงเขาเอาออกกัน
ออกเลย
เอาออกกัน เออนะ
โอ้
เดี๋ยวเราเข้าไปไหนล่ะ
เอา เดี๋ยว
ติด
เขาเอาเขาทางเดียวกัน
เขากัน
อ๋อ ติด
เดี๋ยว
กูมาตัดออกเลยนี่มึงว่าอย่าง ฮะ
เออ
โอ้ขอลา
เดี๋ยวนะ ทีนี่
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยว
เลี่ยงหมุนทางนี้ลงมึง เออนั่นได้ละไป เดี๋ยวติดนี่ปะ
มันว่ามันอยู่นั่นพอดี
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไปหลังอีกโอ้มันติด มันติด
ใส่ที่เดินน่ะ
เดี๋ยว
เอาขึ้นอยู่หัวมา เอาอยู่ทางผมก่อน
เอา
โอ้ เอ้ยเพิ่นล่องมาเนี่ยไหม
ยางก็ตรงขยับเอา ยางนี้ก็ตรงเพื่อยกขึ้นเอา
ไม่ได้กินข้าวง่ายเด้อหนู ฮะ
จัดพระเจ้า
ฮะ
ยางขยับเอายก ขันพ่อโยโย่กัน
หลุดแล้วย่างอ่ะ
อยู่เด้
เออ สุดจัด
ไงอ่ะ
นักได้ถังน้ำมันก็พอแล้ว
ยกขึ้นขยับเยอะน้อยเนาะ
เดินมาไปยังเขา อันนี้มัน
เอา นายบอกเอาน็อตหัวเอาหัวมา
เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับนะครับ นี่นะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ใส่เรียบร้อยพี่น้องครับ ช่างนูโมดิฟายจัด งานหยาบงานใหญ่600 ลิตรเลยพี่น้องครับผม เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เด้อพี่น้องครับผมพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้ยงามเด้อปะ พอใส่ไปแล้วมัน